มาตรา แปดสิบเอ็ด การขอจดทะเบียนอสังหาริมทรัพย์ซึ่งได้มาโดยทางมรดกนั้น ให้ผู้ซึ่งได้รับมรดกนั้น ยื่นหลักฐานสำหรับที่ดินหรือหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน หรือหลักฐานสำหรับอสังหาริมทรัพย์ พร้อมด้วยหลักฐานในการได้รับมรดกนั้น ยื่นคำขอต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ในกรณีที่หนังสือแสดงสิทธิในที่ดินนั้นอยู่แก่บุคคลอื่น ให้พนักงานเจ้าหน้าที่นั้นมีสิทธิในการเรียกคืนจากบุคคลอื่นนั้นได้ วรรคสอง ในกรณีที่พนักงานเจ้าหน้าที่นั้นสอบสวนและเป็นที่เชื่อได้ว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีสิทธิได้รับมรดก ให้ปิดประกาศไว้โดยเปิดเผยโดยทำเป็นหนังสือ โดยมีกำหนด สามสิบ วัน โดยปิดประกาศไว้ ณ สำนักงานที่ดิน สำนักงานเขต ที่ทำการอำเภอ ที่ว่าการกิ่งอำเภอ สำนักงานเทศบาล ที่ว่าการองค์การบริหารส่วนตำบล ที่ว่าการเขต ที่ทำการกำนัน ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแห่งท้องที่ซึ่งอสังหานั้นตั้งอยู่ และบริเวณอสังหาริมทรัพย์ โดยปิดประกาศไว้ ณ ที่ละหนึ่ง และให้พนักงานเจ้าหน้าที่นั้นส่งปิดประกาศให้แก่ผู้ขอซึ่งมีสิทธิได้รับมรดก และมิได้มายื่นคำขอภายในกำหนดระยะเวลานั้นด้วย ในกรณีที่ผู้ซึ่งมีสิทธิได้รับมรดกนั้นมิได้คัดค้านภายในกำหนดระยะเวลาที่ได้ประกาศกำหนดไว้ และเป็นที่เชื่อได้ว่าผู้ขอนั้นก็ย่อมมีสิทธิได้รับมรดก ให้พนักงานเจ้าหน้าที่นั้นดำเนินการจดทะเบียนหนังสือสิทธิในที่ดินนั้น ซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขซึ่งได้กำหนดไว้ในกฎกระทรวง วรรคสาม ในกรณีที่ผู้มีสิทธิได้รับมรดกทายาทคนอื่นนั้นได้คัดค้าน ให้พนักงานเจ้าหน้าที่นั้นมีอำนาจในการพิสูจน์สอบสวน และเรียกบุคคลมาให้ถ้อยคำ อีกทั้งยังมีอำนาจในการเรียกให้ส่งเอกสารต่างๆที่ตามที่ความจำเป็น และให้เปรียบเทียบ ในกรณีถ้าเปรียบเทียบไม่ตกลงให้พนักงานนั้นมีอำนาจให้มีคำสั่งตามที่เห็นสมควร วรรคสี่เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่นั้นมีคำสั่งประการใด ให้แจ้งแก่คู่กรณีนั้นทราบ ในกรณีที่คู่กรณีฝ่ายใดไม่พอใจ ให้ดำเนินการฟ้องร้องต่อศาลภายในกำหนด หกสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งนั้น แต่หากบุคคลนั้นมิได้แจ้งภายในกำหนดระยะเวลานั้น และได้มีหลักฐานเกี่ยวกับการยื่น และได้นำหลักฐานเกี่ยวกับการยื่นฟ้อง พร้อมด้วยสำเนาการยื่นฟ้องในการแสดงสิทธิในที่ดิน ในการได้รับมรดกนั้นมายื่นต่อ พนักงานเจ้าหน้าที่ให้พนักงานเจ้าหน้าที่นั้นมีคำสั่งดังกล่าวต่อไป วรรคห้า ในกรณีที่ทายาทผู้มีสิทธิได้รับมรดกนั้น ได้คัดค้านภายตามกำหนดระยะเวลาในวรรคสี่หรือได้ยื่นฟ้องคดี และได้มีและได้ยื่นฟ้องคดี อันเกี่ยวกับสิทธิ ใน อันในเกี่ยวกับสิทธิอันเกี่ยวกับมรดกนั้น ซึ่งเป็นสิทธิที่ได้รับมาจากการได้รับมรดก ซึ่งเป็นการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม ก่อนวันที่ก่อนวันที่พนักงานเจ้าหน้าที่นั้นได้จดทะเบียน และได้นำ หลักฐานการยื่นฟ้องคดีพร้อมด้วยสำเนาการยื่นฟ้องนั้นมายื่นให้พนักงานเจ้าหน้าที่นั้นระงับการจดทะเบียนไว้ และให้ดำเนินการต่อไปเมื่อศาลได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งประการใด ก็ให้ถือว่าคำพิพากษาและคำสั่งนั้นเป็นที่สุด